ทีโน่ อย่างอีกงาน
นั่นพางกินพางปะ นั่นพางกินพางตั้งน้องมาใต้
น้องวัดใช่ไม่อยู่เว้ยน้องวัดใช่เป็นเทปแล้ว
ไอ้ยาไปเที่ยวกรุงเทพกันดีกว่า ไปไหมไปไหม ไปไหมไป
น้องมาใต้นั่นพางกินพาง
อ่า ลองเพลงให้ฟังก่อนลองเพลงให้ฟังก่อน ไม่เอาน้องไม่กิน น้องไม่กินน้องจะเต้นแล้วตับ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  เต้นตับตับเลยนะ
หางเอ้ยเอ้ยเอ้ยงูกิน หางกินหัวกินตัวกินกลางเอาน้องทำบ้างไงเอากินหัวกินหัวกินตัวกินกลาง
แมงตับเต่าก่อนเดี๋ยวนี่แมงตับเต่าก่อนดู
กลางกินหัวกินหางกินกันตลอดตัว
ไอ้ยา
ฝนได้ลงมาได้ลงมาได้ลงมา ลุกขึ้นเต้นขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเออ
ฝนเทลงมา
เทลงมาเทลงมา หน้าตู่ห้องหน้าตู่ห้องหน้าตู่ห้องไอ้ทองตรงเปียกทองตรงเปียกทองตรงเปียก
ไอ้เตือน
จงเปียกเธอจงเปียกเธอจงเปียก
เดี๋ยวแมงตับเต่าง
แม ตับเต่าออกลูกข้างหลัง
นี่แมงตับเต่าวะ
ตายแล้ว
ตับเต่า
นี่แมงตับเต่าวะแมงตับเต่าตายแล้ว
เต่า ปีกหักแล้ว แมงตับเต่าออกลูกข้างหลังดึงดังดึงดังดึงดัง
เป็นแมงอันยัง เอ้าเป็นแมงอีอุ้มแมงอีอุ้มแมงอีอุ้ม
เก่งค่ะ ก็เปล่าที่แพงแต่ก็แพงมาก
อะไรอะ หาแปลงให้มันติดมือปะ
ใช่
เบิร์ดไปไหน
ภาษา
ครับผมไปห้างตามเพื่อนก่อน
เบิร์ดล่ะเบิร์ดมันอยากให้มึงอุ้มมันไปด้วย
ตะบดตะบดถูกไหม
บายบายก่อนเด้อบายบายก่อน
บ๊ายบาย
บายบายก่อน
ตกไหม
ยักษ์มันพัดมา